สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาไขข้อสงสัยให้ฟังนะครับกับสิ่งที่หลายคนกลัวกับข้อสงสัยที่ว่าปุ๋ยคอกจะทำให้ต้นไม้ใบเหลืองจริงหรือนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมใช้มาหลายปีนะครับตั้งแต่มาทำเกษตร ซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุหลักเลยก็ว่าได้เพราะว่า ในถิ่นที่อยู่เนี่ย มันค่อนข้างหาง่ายนะครับ กระสอบละไม่กี่บาทก็ปีหนึ่งก็ใช้เกือบเกือบร้อยกระสอบนะครับใช้ทำอะไรบ้างก็คือใช้ทำปุ๋ยหมักด้วยแล้วก็ใช้คลุมโคนต้นนะครับในการคลุมโคนต้นของผมเนี่ยผมจะเทไว้โคนต้นเลยซึ่งก็มีหลายคลิปที่ได้ทำวิธีการไว้นะครับมันก็ไม่ยากเย็นอะไรเลยแล้วไม้ผลหรือว่าไผ่หรืออะไรต่างๆที่สวนเนี่ยที่ปลูกไว้เนี่ยมันก็เจริญเติบโตงอกงามดีนะครับไม่ส่งผลทำให้ใบพืชเนี่ยเหลืองเลยเหมือนกับลำไยต้นเล็กๆต้นนี้นะครับซึ่งมันจะมีเศษอินทรีย์วัตถุคลุมไว้เนี่ย แต่พื้นข้างล่างเนี่ยมันจะมีปุ๋ยคอกหนึ่งกระสอบเลยก็คือยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ เทไว้รอบโคนต้น ห่างโคนต้นประมาณหนึ่งศอกนะครับประมาณห้าสิบเซนไม่นานก็จะย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีขนาดเล็กเป็นอนินทรีย์สารที่พืชสามารถดูดซับดูดซึมใช้ได้เลยนะครับเหมือนกับฟักทองแถวนี้นะครับก็มีการเอาปุ๋ยคอกเนี่ยเทไว้ก่อน ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับค่อยปลูก แต่การใส่ปุ๋ยคอกรอบโคนต้นเนี่ยถ้ากลัวว่าใบจะเหลืองนะครับแนะนำให้เอาเศษหญ้าเนี่ยแล้วค่อยเอาปุ๋ยคอกเนี่ยเทรอบหากถามว่ามันจะเกิดความร้อนไหมกระบวนการทำงานของจุลินทรีย์เนี่ยก็มีความร้อนอยู่แล้วครับแต่พืชเนี่ยเขามีวิธีการ ที่จะป้องกันตรงนั้นได้เพราะว่า ผมก็บางทีก็ทำปุ๋ยหมักบ้างบางทีก็ไม่ได้ทำก็เอามาเทไว้รอบโคนต้นเลยนะครับ สะดวกดีก็ไม่เห็นว่ามันจะเกิดอาการใบเหลืองแต่อย่างใดนะครับแถมยังโตไวมีใบเขียวอีกต่างหาก ซึ่งปุ๋ยคอกก็มีธาตุอาหารเหมือนกันนะครับมีค่า pH อยู่ระหว่าง เจ็ดถึงแปด นี่แหละแล้วก็มีไนโตรเจน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส หนึ่งจุดห้า และที่สำคัญครับปุ๋ยคอกเนี่ยก็จะมีพวกโพแทสเซียมสูงซึ่งมันจะช่วยบำรุงผลผลิตในช่วงติดดอกออกผลนะครับในช่วงออกผลนะก็ใช้ได้ทุกระยะครับไม่ว่าพืช กำลังเจริญเติบโตหรือผักสวนครัวนะครับหรือไม้ผลที่กำลังติดผลก็ยังได้เลยจริงๆแล้วพืชใบเหลืองเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นนะครับอย่างเช่น มีปัญหาเรื่องระบบรากรากเน่าโคนเน่าเพราะให้น้ำมากเกินไปเพราะน้ำขังมากเกินไปในช่วงหน้าฝนนะครับหรือว่า ขาดธาตุอาหารบางชนิด หรือใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปใส่มากเกินไปเนี่ยพืชก็เกิดอาการน็อกปุ๋ยทำให้ใบเหลืองได้ นะครับแต่การใส่ปุ๋ยคอกในปริมาณที่มากจนเกินไปก็อาจจะทำให้ใบเหลืองได้แต่ที่สวนเนี่ยที่ทำเกษตรมาไม่เคยเห็นนะครับก็มีการเอาปุ๋ยคอกไปเทกองไว้ใต้ต้นมะละกอก็มีปีนั้นหลายปีแล้วแหละเพื่อให้มันกลายเป็นปุ๋ยไปเลยก็ไม่ส่งผลอะไรต่อต้นไม้นะครับสรุปคือปุ๋ยคอกทำให้ใบเหลืองจริงหรือโดยส่วนตัวผมมองว่า มันเป็นไปค่อนข้างยากนะครับ หรืออาจจะเป็นไปได้อยู่นะ แต่ประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นว่าใส่ปุ๋ยคอกเป็นกระสอบต่อต้นไปเลยที่ผมใส่นะ ก็ไม่เห็นว่าพืชจะเกิดอาการใบเหลืองเพราะปุ๋ยคอกเลย อันนี้ก็ไม่ได้มองว่าความคิดเห็นของผมเป็นสิ่งที่ถูกนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นมีข้อแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามา สวัสดีครับ